Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนมารู้จัก โฮเซ่บรูโน่นะคะ เป็น philodendron ตัวหนึ่งนะคะ อ่ะมาดูกันเลย ตอนนี้นะคะคือโฮเซ่นะคะเอ่อเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคนอื่นพูดว่าโจเซ่บรูโน่หรือว่าจอสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเขาชื่อว่าโฮเซ่บรูโน่นะคะ ต้นนี้มีปัญหายังไง วันนี้เรามาพามาดูปัญหาของต้นนี้นะคะ เคยบอกเพื่อนๆแล้วว่าการตัดชำต้นไม้นะคะ ถ้าเขามีหลอดเพื่อนๆอย่าเพิ่งตัดเขา คืออย่าเพิ่งตัดชำ เพราะมันจะเกิดอาการเน่าในนะคะ คือหลอดมันจะเน่า ยังไม่เคยเห็นภาพ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นภาพนี่เลย เรามีตัวอย่าง นี่ค่ะ ความเน่าในของโฮเซ่ของเรา เราได้โฮเซ่มาน่าจะเมื่อเดือนที่เดือนสองเดือนที่แล้วนะคะ ไป เอฟ มา ซึ่งตอนนั้นก็คือสองใบหนึ่งหลอด นะคะ เราก็คิดว่าเอ่อน่าจะรากเดินดีแล้วหลอดมันถึงจะแทง หลอดมันก็เลยแทงออกมา ก็เลย เอฟ มาโดยที่ไม่ได้ถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็มาสังเกตสักพักเดือนกว่าๆแล้ว หลอดมันก็ยังไม่คลี่เลย นะคะ เราก็ให้เวลาเขาเกือบสองเดือน วันนี้เราเพิ่งมาทำคลอดให้เขาคือ คือกรีดตรงตรงหลอดที่เขาหุ้มอะค่ะ เป็นกาบหุ้มนะ เรากรีดออกแล้วสิ่งที่เป็นก็คือเนี่ยค่ะคำว่าเน่าในก็คือใบข้างในคือเน่าเลย สีนี้เน่านะ ไม่ใช่สีบราวน์นะคะ อันนี้คือเน่าใน ดูเลยนะคะ แต่ก็โชคดีที่ว่าเขาก็แทงหน่อออกมาตรงนี้ อ่า ทีนี้นะคะถ้า เพื่อนๆซื้อไม้มาแล้ว สักประมาณเดือนเดือนนิดๆแล้วเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วอะ หลอดเขายังไม่แทงสักที ค่ะ ถ้าประมาณเอ่อเดือนสองเดือนแล้วหลอดของเพื่อนๆนะคะ ยังไม่คลี่มานะคะ เพื่อนๆสามารถกรีดตรง กาบที่หุ้ม ของฟิโลได้เลยนะคะ แล้วก็ เอ่อค่อยๆแงะเอาหลอดเอาใบเขาค่ะ เพื่อให้เขาแทงออกมานะคะ แต่ว่าถ้าเนี่ยสมมติว่าช่วยไม่ทันและหรือยังไงมันก็ไม่ออกมาสักที เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งคือพินนาคนะ เพื่อนๆสามารถตัดหลอดมันทิ้งได้เลย เดี๋ยวมันก็จะเกิดหน่อใหม่ตอใหม่ออกมา คือตัดเลยไม่ต้องเสียดาย คือใบนี้ของโฮเซ่ที่เรารอมาสองเดือนที่เราคิดว่ามันน่าจะแบบกลางสักทีอะไรเงี้ยก็คือเฟลไปนะคะ คือตัวเนี้ยคือเน่าแล้ว แต่ดีที่ได้หน่อใหม่มา อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูพาไปดูอีกตัวคือพินนาคนะคะ พินนาคตัวนี้เราก็ได้มานานแล้ว แล้วมันก็ยังมันก็แบบมันยังมีกาบหุ้มในหลอดอยู่นะคะ เราก็เลย ผ่ามันออก ผ่าไอ้กาบหุ้มออก แกะมันออกเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือพินนาคนะคะ พินเขียวเลยอะพินนาคนั่นแหละ <laughs> อ่ะ เราก็ได้มาในสองใบ แล้วหลอดตัวนี้นะคะ มันก็มีกาบใบอะหุ้มไว้น่าจะสองเดือนเหมือนกัน แต่โชคดีที่หลอดเขาอะค่ะ ไม่เน่าใน อันนี้เราก็เป็นคนทำคลอดเขาเองนะ ก็คือเอ่อกรีดใบที่มันเป็นใบหุ้ม อ่ะ เดี๋ยวจะพามาดูใบหุ้มเป็นยังไง อ่า อย่างนี้ นี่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 ดูชัดๆ จากไวโอลิน เห็นอย่างนี้ไหมคะ มันจะเป็นกาบหุ้มแบบนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือใบเขากำลังจะป่องๆเนี่ย คือใบกำลังจะแบบปลิออกมาแล้ว ทีนี้เพื่อนๆ ถ้ามีหลอดอะถ้าเพื่อนเคยมีฟิโลหรืออะไรเงี้ยค่ะ พี่เพื่อนจะเห็นว่ามันเป็นหลอดหุ้มมาอย่างนี้หมดเลย ถ้าหุ้มนานก็คือมันจะ มันก็ขังนานอะมันก็เน่าเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยช่วยเขา ถ้าเห็นว่ามันนานมากแล้วก็ลองช่วยเขาทำคลอดดูก็คือแกะ ค่อยๆแกะ ค่อยๆกรีดอะ เพื่อให้ใบเขาออกมา แต่อย่างเงี้ยคือใบเขาแทงออกมาแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยอะไรเขามากมาย เพราะว่าเขาออกมาแล้วเนี่ย ใบออกมาแล้ว แต่ถ้าใบไม่ออกเนี่ย มันจะมีตรงนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดู เนี่ย มันจะเป็นกากเฉยๆ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะ ช่วยเขาได้ ถ้าเขาไม่ออกมาสักทีใบไม่คลี่สักที เนี่ยค่ะ เห็นปะ มันจะเป็นกาบออกมาอย่างนี้ นี่เลย เพื่อนๆก็แค่ เอาออกมา อันนี้ในใน สถานการณ์ที่เขามีหลอดแล้วแบบ เดือนสองเดือนแล้วเขาไม่คลี่สักทีนะคะ เพื่อนๆค่อยช่วยเขาเพื่อป้องกันการเน่าข้างใน เนี่ยค่ะ นี่เราช่วยออกมาได้นะ เพราะฉะนั้นพินตัวเนี้ย โตขึ้นแล้วใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาก็จะพร้อมคลี่แล้ว ตอนแรกคือ คือมันเล็กมากอะแต่ดีโชคดีที่พินตัวนี้ไม่เน่า ใบใบหลอดไม่เน่า แต่โฮเซ่ของเราคือโชคร้าย นั้นรอต้องสองเดือนนึกว่าใบใหม่จะติดแบบ สีขาวมาบ้างหรือเปล่า อย่างเงี้ยก็คือ เออไม่ติดแล้ว เพราะว่าติดสีน้ำตาล เพราะว่าโฮเซ่ใบไหม้ ใบเน่าใน <laughs> ไม่ใช่ใบไหม้นะ ใบเน่าใน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่า ประสบการณ์ของเรานะคะ จะทำให้เพื่อนๆได้ไปลองสังเกตต้นไม้ของเพื่อนๆ หรือไม้ที่ เอ่อ เราซื้อมาเนาะ แล้ว คนขายบอกว่า เป็นสองใบหลอดหรือหนึ่งใบหลอดอะไรเงี้ยนะคะ ก็ลองดูกันมาคอยสังเกตกันนะ อย่าลืมนับวันด้วยว่ามันนานหรือนานไปหรือยัง ถ้านานแล้วก็ช่วยเขาด้วยการที่ ผ่ากาบออกนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ